คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีสวัสดี วัยรุ่นทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับจ้องป่าปอนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในช่องป่าปอน พี จี นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม เป็นเกมของค่าย พี จี นะเกมนี้ก็ไม่ได้เป็นเกมใหม่นะครับ แต่ผมไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ ก็เป็นเกมนินจานะครับนินจาปะทะซามูไรนะครับ ไปดูกันเลย ก็เป็นเกมที่ไม่เคยเล่นเลยนะเกมนี้นะยอมรับตรงๆว่าไม่เคยเข้ามาเล่นเลยเกมนี้นะครับ ก็มา จะ มาจัดกันในเกมนินจานะครับ เป็นนินจาอะไรสักอย่างนะครับปะทะซามูไรนะครับ ญี่ปุ่นปะทะจีนแล้วมั้งเนี่ยบักปอบโอ้โหจะปวดชอบทั้งสองเรื่องเลยเอาเรื่องนะครับนะมา ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์ด้วยนะครับมา ก็จะมันซื้อ feature ไม่ได้นะเกมนี้นะมันซื้อ feature ไม่ได้นะวัยรุ่น ก็ตัวแปลงสุดก็จะเป็นตัวอะไรวะเอ้ยวายนะฮะวายคูณหน้าร้อยเท่านะ ตัวสีแดงก็จะเป็นซามูไรนะ ซามูไรก็ร้อยห้าสิบเท่านะครับนินจาก็ร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับ ซามูไรกับนินจาก็ rate เหมือนกันนะครับ ค้างคืนพันห้านะ อ่ะโอเคเอ้ยชั่วคราวดิพันห้าเอ้าหวานเจี๊ยบนะครับมา วันนี้ผมก็จะหมุนแล้วกันพามาพันห้านะหมุนสามสิบก่อนแล้วกัน แบบเบาๆนะครับผมเอา สวยงามไปดิ หมุนแบบเบาๆนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับมาดูกันนะครับว่าจีนกับญี่ปุ่นนะครับเอ้ยไม่ใช่จีนกับเกาหลีดิอะไรจะร้องดังกว่าเฮ้อเฮ้อเฮ้อของแท้นะครับนะ เออ ใครอยู่ทีมจีนเอ้ยไม่ใช่ทีมญี่ปุ่นนะ <laughs> กดหนึ่งใครอยู่ทีมเกาหลีกดสองนะครับแต่ส่วนผมชอบทั้งสองทั้งสองเรื่องเอาเรื่องนะครับนะ ร้องดังจัดนะครับโอ้โห แต่ยังไงก็เราก็มีใจไปทางญี่ปุ่นนะนะเฮ้อ ดุดันกว่านะครับผมโยจะไว้หุยชัว <laughs> เอานะครับ scatter ก็จะเป็นตัวซามูไรนะครับ ใช่ปะ scatter เป็นซามูไรนะแล้วทำไมนินจาเอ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 าจะมาหรือเปล่าเนี่ยครับผมไม่รุ่น หรือเอามาแล้วลูกจ้าโกโกวานะครับนะไม่ใช่นะนินจานินจา feature ซามูไรชนะสูงสุดสิบห้า สิบห้า วาย feature นินจาอะไรวะไม่จะได้อ่านเอาเอาเอางงเลยทีนี้ว้าวุ่นเลย ซามูไรนะครับเกิดอะไรขึ้น ซามูไรจะเป็นวายนะครับ เอ้ยสวยไปสิเป็นไงแล้วก็อะไรต่อ เอา อ๋อนะครับมันก็จะมี feature สองแบบนะครับสำหรับซามูไรแล้วก็ feature นินจานะครับเอารู้แล้วรู้แล้ว แต่แม่งวายอยู่ข้างหลังหมดเลยเว้ยบักปอบเกินไปเฮ้ยสวยดิ เอาเรื่องนะครับร้อยแปดสิบเองเหรอไม่มีคูณบ้างไง โอ้ยหัวจะปวดนะครับ อ่ะโอเคนะครับมาเป็นวายนะครับดอกนี้ วายคู่ซะด้วยนะครับเฮ้ยมีมีมี โอ้โหแค่นี้เองเหรอ เกินไป โอ้โหสามมีวายสามสามช่องนะมันต้องมีตัวแพงๆมานะมันถึงจะแตกนะ โอ้เกินเกินเกิน เอาเอา ตรงกลางล่ะไม่มี โอ้โห อะไรนะ มีไหม โอ้โหแล้วมันจะแตกได้ไงวันนี้เบียร์สามสิบนะวัยรุ่นนะ หัวจะปวด มีอีกไหม โอ้จบแล้ว ก็ถือว่าวายมาดีมากนะเมื่อกี้มีวายสามตัวนะวัยรุ่นสามแถวนะ แต่แม่งไม่แตกว่ะเออ เอ้าซามูไรมาจากไหนวะน่ะงงเลยทีนี้ว้าวุ่นเลย เฮ้ยมีคูณมีคูณเฮ้ย คูณห้าวัยรุ่น เอาอะไรวะเนี่ยกูงงแล้วเนี่ย เอาเอามีคูณมาอีก คูณสาม อะไรอ่ะ อ๋อคือถ้าซามูไรมาก็จะเป็นวายนะแล้วก็นินจามาก็จะเป็นทูคูณนะครับประมาณนี้แล้วก็หมุนฟรีนะ อ๋อผมรู้แล้วอ่ะไปเบสห้าสิบแม่งเลย คงจะลืมด้วยฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม scatter ก็จะมีทั้งตัวนินจาแล้วก็ตัวซามูไรนะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยมีอีกมีอีกสวยมีไหมเอาเอาเอาไปดิเอาไปดิเฮ้ย เต็มข้อ <coughs> โอ้แตกข้างนอกว่ะไปรุ่น แตกนอกอุ่นใจอ้าว เกินไปวะนะแต่จริงๆแล้วมันเซ็นเซอร์นะ <laughs> หมายถึงอะไรเนี่ยญี่ปุ่นใช่ไหม โอ้โหสองพันห้านะครับวัยรุ่นญี่ปุ่นเซ็นเซอร์นะครับผม อ่ะของจริงนะครับจะไปต่อดีไหมเนี่ยเกมนี้อ่ะตัดเศษไปนะครับมาร้อยเก้าสิบร้อยเก้าสิบกว่านะครับตัดเศษไป เอา เอา เอาเรื่องนะครับตัดเศษเป็นไงเอ้ยได้ด้วยเหรอวะอย่างงี้ อ๋อคือมันผสมกันได้ด้วย scatter วัยรุ่นระหว่าง scatter นินจากับ scatter ซามูไรโอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง บอกเลยว่าของแท้เกมนี้เกมเกมนี้ของแท้นะครับ อืมรู้แล้ว กล่องจริงว่ะเกมนี้ว่ะเออนี่เป็นไง เก้าสิบห้าคูณสามโจ๊กเข้าไปดิ เออกลับว่าจะตัดเศษนะครับมาเฉย ก็อย่าลืมนะใครอยากดูเกมอะไรนะครับ คอมเมนต์มานะครับหรือใครชอบญี่ปุ่นใครชอบเกาหลีนะครับคอมเมนต์มานะครับผมแต่ผมไม่ชอบน้ำเซนเซอร์นะ เกินไปวะนะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับมาจบปีเกมนี้ก็จะไม่ไปต่อนะครับ เอา อ่ะรอบนี้จะจะเป็นวายนะครับของซามูไรเขาเนี่ยครับมาแล้ว รอบนี้เป็นของเกาหลีนะโอ้โหไม่มีอะไรเลย โอ้จะปวด โอ้โห แม่งเหลี่ยมเกิน กล่องนินจาก็จะมีแค่ตัวคูณนะวัยรุ่นนะคูณก็สูงสุดแค่ตัวห้าเองนะส่วนมากจะได้ห้ากับสามนะ เอ้าว้าวรัวๆเลยเกิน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 เลิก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  <laughs> โอเคมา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  ก็ไม่ไปต่อดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมวัยรุ่นเจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบายครับผมจุกลูหวานเจี๊ยบเออ